ฝันเห็นคนแก่เป็นฝันที่ให้ความรู้สึกและมีความหมายลึกกว่าที่คิด คนแก่ในฝันมักแทนประสบการณ์ แทนความรู้ แทนภูมิปัญญาที่สั่งสมมานาน ไม่ใช่ภาพของความถดถอย แต่มันเป็นภาพของสิ่งที่ผ่านเวลาและยังยืนอยู่ได้ ถ้าในฝันคนแก่ดูสงบ แปลว่าชีวิตช่วงนี้กำลังได้แรงประคอง ได้ความเข้าใจ ได้คำแนะนำบางอย่าง ถ้าในฝันยืนคุยกับคนแก่ มักสื่อว่ากำลังจะได้มุมมองใหม่ๆ ได้การตัดสินใจที่จะช่วยให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าแค่เห็นโดยไม่พูดอะไรเลย แปลว่าชีวิตกำลังเตือนให้เราช้าลงนิดนึง มองให้รอบๆ คิดให้ดีๆก่อนเดินต่อไป สรุปสั้นๆครับ การฝันเห็นคนแก่คือสัญญาณของจังหวะชีวิต ที่เริ่มนิ่ง มีแรงหนุนจากประสบการณ์ และทางที่มั่นใจมากขึ้น ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้แปลว่าฝันนี้กำลังสื่อสารกับคุณอยู่